จุฬาเหินฟ้าโคราชครับผม ตอนนี้มีอยู่5หนุ่มเหินฟ้าครับ มีจองแล้ว3ครับ หมายเลข1หมายเลข2แล้วก็ส้มจี๊ดหมายเลข2เหลืออยู่2หนุ่มครับก้านลาน เมตร 50กับก้านลานเมตร 60ยังไม่มีเจ้าของครับผม เทสครั้งที่1ครับ น้องส้มจี๊ดเมตร 50ลมเปลี่ยนทิศครับลมเปลี่ยนทิศเทสลมฝนครับ เทสครั้งที่1ครับน้องส้มจี๊ดเมตร 50ไปทางนนแดงโอ้ โหขึ้นไปแล้วครับผม โอ้ลมแรงมากลมฝน ตรงดิ่งเลย ไปทางนนแดงโคราชครับ น้องส้มจี๊ดเมตร 50โอเคโอเคสมดุลได้ครับ โอเคผ่านครับ น้องส้มจี๊ดเมตร 50ปลายทางอำเภอโนนแดง โคราชครับผม เทศลมฝนครับก่อนฝนตก สมดุลได้ครับสมดุลผ่านครับ ไม่หมุนไม่ควง ผ่านครับผ่าน ส่งมอบพรุ่งนี้ครับ โอเคผ่านครับ สายสวยมากครับสายสวยมาก ตัวที่สองครับผมน้องแดง เมตร 50ปลายทาง
เท่ากันไหมเนี่ย
101ครับ
รวงเท่ากันไหม
ราคาเท่ากันขนาดเท่ากัน
ไม่ขนาดเท่ากันหมดเลยใช่ไหม
ขนาดเท่ากันครับเมตร 50
โอเคเลยเดี๋ยวเอาเชือกด้วยอ่ะ
ได้ครับเอาสีแดงเนาะสีแดงว่างอยู่ตัวหนึ่ง
เอาสีแดงนะ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอ test แป๊บนึง test ครั้งที่หนึ่งครับผม โอ้ โหขึ้นไปแล้วครับ test ครั้งที่หนึ่งฮะ น้องแดงเมตร 50ติดลมไปแล้วครับผม สายสวยฮะสายสวยครับ test แรกเลยฮะ test แรกเลย โอเคผ่านครับ ปล่อยเชือกยาวนี่ติดลมบนเลยฮะ ไม่หมุนไม่ควงครับ โอเคผ่านครับน้องแดงเมตร 50หมายเลขหนึ่ง test ผ่านครับพร้อมส่งพรุ่งนี้ครับผม หมายเลขสอง FC มารอรับเดี๋ยว test ให้เลยครับผม test ให้สดๆเลยฮะ
มาจากอุบลเลยค่ะ
มาจากอุบลราชธานี
ครับผม
เดี๋ยว test ให้สดๆเลยฮะโอเคครับ น้องแดงหมายเลขสองครับผม
แดงหมายเลขสอง
FC รอรับครับจากอุบลราชธานีนักกีฬาว่ายน้ำครับ ผ่านมาเจอพอดี ครั้งที่สองครับ test แรกเอียงซ้ายนิดเดียวฮะ ปรับใหม่เอ้า FC รอฮะโอ้โหขึ้นตรงดิ่งเลยทีนี้ โอเคผ่านเลยตรงดิ่งเลย ผ่านแล้วครับขึ้นตรงดิ่งเลยครับ เพียงแต่ว่าลมมันไม่ค่อยสม่ำเสมอ มันเป็นลมฝนครับ test สองผ่านครับ test แรกเอียงซ้ายนิดเดียว FC รอรับอยู่ มาจากอุบลครับผม อย่างนี้ถ้าปล่อยเชือกยาวๆก็ติดลมเลยฮะ ลมไม่สม่ำเสมอเป็นลมก่อนฝนตก โอเคถือว่าผ่านนะผ่านครับ ไม่หมุนไม่ควงก็โอเคครับผ่านครับ โอเคไหม พอยัง พอใจยัง <laughs> โอเคครับผ่านครับเดี๋ยวว่าวลงฮะ ไม่หมุนไม่ควงครับสายสวยมากฮะ ไม่หมุนไม่ควง โอเคผ่านครับ เดี๋ยวจะว่าวลงส่งมอบให้ลูกค้าครับผม ลูกค้ารออยู่ฮะ จะปล่อยให้ลงนะครับ จะปล่อยให้ลงจะปล่อยให้ลง <laughs> ไม่ยอมลงฮะ โอ้สมดุลดีมากเลย <laughs> ไม่ยอมลงมันไม่ยอมลง โอเคครับ ลงเรียบร้อยครับ
เอาเชือกด้วยเลยพี่
เทสผ่านครับผม
เอาเชือกด้วย
โอเค เช็คด้วยนะ
ครับ
โอเคนะผ่านนะ
โอเคโอเค
ผ่านนะ โอเค
ไม่รู้ผ่านไม่ผ่านแล้วเห็นมันขึ้นดี
ลมแรงมันจะควงไหมล่ะพี่
ไม่มีฮะ
ไม่มีควงใช่ไหม
ถ้ามันควงเราทำไงถ้ามันควงแรงหมดอ่ะ
อ๋อถ้ากลัวเราก็ปรับสามเหลี่ยมไง
ปรับตรงนี้แหละใช่ไหมถ้ามันควงทางนี้เราก็ปรับมาทางนี้
ใช่ใช่ใช่ ปรับมาทางนี้ปรับคุณกลัวฝั่งไหนปรับไปฝั่งนั้น
เอาเหรอ
ใช่ คือเหมือนยกน้ำขึ้นบนใบบอนไง
อ๋อ จริงเหรอ
ยกมันจะแทงกับตึงไง
อ๋อถ้ามันควงไปทางขวาอย่างเงี้ยเนาะเราก็ปรับไปทางขวา
นะ ทางนี้แล้วก็ปรับนี่มาทางนี้มอบน้องแดงเมตร
อ่า
50ครับให้นักกีฬาจากจังหวัดอุบล
ครับ
ราชธานี test ให้ชมสดๆเลยครับ test ผ่านนะครับ
ผ่านครับผ่าน
ผ่านนะครับโอเคขอบคุณครับ
ผ่านครับไม่ผ่านก็มาใหม่แหละอยู่ใกล้ๆ
โอเค
ไม่ผ่านมาแก้ใหม่
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ย้ายบ้านแล้วครับย้ายบ้านน้องแดงหมายเลข 2
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะปิ้วเขาข้างในนี่
ไหน
เอาเขาในรถนี่เลย
ในรถป่ะ